เบสท์ รักษ์วนีย์เปิดภาพชีวิตล่าสุดพ่อสมรักพร้อมฝากประโยคนี้ไว้ให้ ดาราสาวเบสท์ รักษ์วนีย์วิดีโอคอลหาคุณพ่ออย่างสมรักคำสิงห์ข้ามประเทศล่าสุดหนวดเคราเฟิ้มจนเจ้าตัวต้องขอให้โกนก่อนลั่นข้อความทิ้งท้าย อยากให้พ่อดูแลตัวเอง กลับไทยเจอกันสู้ไปด้วยกันหลังเผชิญปมดราม่าถูกเด็ก 17 แจ้งความอ้างอนาจารโดยเบสโพสต์ภาพผ่านทาง IG Story ขณะพูดคุยกับสมรักพร้อมระบุแคปชั่นว่าโกนหนวดหน่อย ขอให้พ่อมีความสุขขอให้พ่อไม่มีเรื่องราวใดๆอีก ขอให้พ่อแข็งแรงดูแลตัวเองดูแลสุขภาพด้วยกลับไทยเจอกันค่ะ สู้ไปด้วยกัน ขอบคุณข้อมูลจากเพจ teenyy.com ค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Daragossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ